สายชนมาแล้วเที่ยวนี้เที่ยวที่สองจะเอายังไงดีต้องใส่เต็มที่ต้องใส่เต็มฟัดต้องซัดเต็มเวียงต้องเวียงเต็มสีทั้งสีทุกบาทให้ได้ต้องเก็บชัยให้ได้อีกครั้ง
สายชนสายชนหัวเคาะท้ายเปิดท้ายระเบิดเถิงท้ายระเบิดมึง นิ่งแล้ว โอ้ มาแล้วจ้า
จะเป็นรอบเสสังมคลายาจะพี่ได้หรือไม่ได้ในเมื่อเที่ยวแรกเทพธิดาสายชนเก็บชัยชนะไปได้เอาละครับพยักลายจากพระซองจะเจอสิงห์ลายจากรองสังเอาละโว้ยเอาละมาดูสิว่าเจ้าแม่เพชรดำหนึ่งจะสามารถแก้เกมได้หรือไม่ได้ในเมื่อตอนนี้หัวเรือออกมานั่นคือทีมงานเทพธิดาสายชนเทพธิดาสายชนอยู่ร่องน้ำฝั่งซาเพชรร่องน้ำฝั่งนี้นั่นคือทีมงานเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งเอาละโว้ยเอาละวะทีมงานไม่ธรรมดาในนามว่าเทพธิดาสายชนลงน้ำแดงลงในภายแรกแซงมาเลยเว้ยลงในภายแรกแซงมาเลยในนามว่าเทพธิดาสายชนท่านผู้ใหญ่กอบมานี่รอบนี้มีขี้แตกขี้แตกแน่นอน
ระหว่างเพียงสองทีมเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งกับเทพธิดาสายชนแต่เทพธิดาสายชนไอ้หนุ่มหน้ามันคนบ้านดงติ้วต่างฝ่ายต่างไม่ยอมหัวเรือก็จะเข้ากันเข้าสะพานมิตรภาพไทยเราต้องขอขอบคุณท่านนายกบารสีตะวันเตี้ยขอนายกสายตาใจกับจะปาที่มาให้ความกำลังใจกับชาวเรือทุกลำหัวเรือเข้ากันอีกแล้วพี่น้อง
โอ้เรือเท่ากันอีกแล้วเอามาดูครับเจ้าในนามของเจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งจากหนองสังหลังจากที่ผ่านอาเศรษฐีให้กับเทพธิดาสายชนมาแล้วเที่ยวนี้เที่ยวที่สองจะเอายังไงดีต้องใส่เต็มที่ต้องใส่เต็มฟัดต้องซัดเต็มเวียงต้องเวียงเต็มสีทั้งสีทุกบาทให้ได้ต้องเก็บชัยให้ได้อีกครั้ง
สายชนสายชนหัวเคาะท้ายเปิดท้ายระเบิดเถิงท้ายระเบิดมึงอัดปีหวังจะหนีขึ้นมาแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ไม่ได้ใครจะดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกด้วยตอนนี้เอาละเว้ยเอาละวะเพชรได้สายชนจ้าสาย สายชนจ้าสายชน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 
เส้นไทย
โอ้โห
เที่ยวนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับพี่น้อง
ผมคิดว่าภาพนี้ต้องรีเพย์นะครับ หัวเรือเข้าพร้อมกันจริงๆถ้าเป็นไก่
นนท์ครับ ขอเวลาคณะกรรมการตัดสินนิดหนึ่งนะครับหัวเรือ
นั่น
ไม่ถึงคืบนะครับตัวนี้นะ ไม่ถึงคืบนะครับตัวนี้ ครึ่งคืบนะโอ้โห
ก็ขอ
สูสีมากนะครับขอเวลากรรมการตัดสินนิดนึงนะครับ
ครับ
ครึ่งคืบนะครับผม
ขอขอบคุณนะครับทางท่านผอ.โรงเรียนนาบนดงติ้ว นะครับวันนี้เป็นคณะกรรมการตัดสินแบบเป่าบุญจิ้น นะครับไม่ให้เข้าแม้แต่ เส้นเดียวนะครับถ้าเข้าอีกเส้นเดียวต้องไปพายใหม่นะครับ สายชนไม่ธรรมดา
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ การแข่งขัน ชิงที่3ประเภทเรือหญิงในเที่ยวที่2การแข่งขันระหว่างเรือเทพธิดาสายชน กับเรือ เจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่ง ผลการแข่งขันอยู่ในมือผมแล้วนะครับออกมาแล้ว เรือที่ชนะ ในเที่ยวที่2นี้ เรือที่เข้าที่หนึ่งคือเรือ เทพธิดาสายชน เรือที่เข้าที่สองคือเรือเพชรน้ำหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรือที่ได้ที่สาม คือเรือเทพธิดาสายชน เรือที่ได้ที่สี่คือเรือ เจ้าแม่เพชรน้ำหนึ่งขอบคุณครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมเรือเทพธิดาสายชน และก็ขอเป็นกำลังใจ